สวัสดีค่ะทุกคนและในวันนี้นะคะก็มาพบกับเรากันอีกเช่นเคยนะคะเย่และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Banana นั่นเอง หรือกล้วยนั่นเองนะคะ Banana แต่เราจะเรียกเป็นแบบ Banana นะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยค่ะ อุ๊ย น้องน่ารักอ่ะ อยากเข้าไปหาน้องจัง เอ้ย โอ้ย เข้าไปหาน้องไม่ได้อ่ะ ลองอีกครั้งดิ ชึบ เนาะ น้องล่องหนเหรอ ทำไมเข้าไปหาไม่ได้อ่ะ โอ้โหยเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเถอะ ปล่อยน้องไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ เดินยาวๆเลยจ้า โอ้โห คลิปเนี้ยมันจะยาวถึงเท่าไหร่กันแน่วันเนี้ย แล้วแต่คนถ่ายใช่ไหมล่ะ ไปกันต่อเลยจ้า เฮ้ย ก็เดินยาวๆเหมือนเดิม ลูกศรก็ชี้ให้เราไปเซฟ ไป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  อันนั้นไม่ต้องกระโดดเองเลยอะแบบให้มีคนกระโดดให้ อันนี้มันคือกล้วยนี่หว่ากล้วยที่ทิ้งแล้วก็กินหมดแล้วไอ้ล่องหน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 นี่แก้ว ยืนซื่อบื้ออะไรฮะเธอ ไม่ไปอะอ๋อ ฉันพักเน็ตอยู่นะ อ๋อ พักเน็ตเหรอมั้ง โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยจ้า เน็ตเขาอาจจะหมดแล้วเขาไปเอา power bank มาชาร์จหรอมั้ง โห เจอคนแบบนี้นี่ อะไรก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ อันนี้เป็นหัวกะโหลกนี่หว่า มันเหมือนรู้สึกว่าน่ากลัวมาก แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ฝั่งไหนดีวะ ฝั่งไหนดี อันนี้ก็แล้วกัน อันนี้ถูกด้วย แล้วก็อันนี้ โอเค คือเราดาวเองนะ รอบๆของเราก็จะเป็นกล้วยนะคะทุกคนเห็นไหม ตรงพื้นล่างก็จะเป็นกล้วยอีกแล้ว ส่วนตรงนี้ก็ไม่เป็นลูกกล้วยนะคะ เพราะเรากระโดดแมปอยู่ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงแมปที่ 15 แล้ว โอ้ย กดอะไรอีกนี่ คือเรายังไม่ได้ไปกดอะไรเลย คือมันอยากให้เรากดใช่ไหมล่ะ นี่อย่ามาแกล้งกันเลยนะ ฉันขอร้อง คือแบบไม่อยากให้แกล้งกัน ว้ายกระโดดอะไร2 ต่อ 2เลยวะเนี่ย ไป ไป เข้าไป ว้ายกระโดดอยู่นั่นแน่ อาชืบเดินแบบยาวๆไปเลยจ้ะ อันนี้เหรอไม่ต้องเลือกหรอก แค่ทำอย่างเนี้ย โอ้โห ขนาดทำแบบเนี้ย ยังไม่ได้อีกเหรอ ชึบ อุ้ยได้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  ชึบ นี่วิธีโกงของ โดนอีกแก้วบอกเลยว่าอย่าไปใกล้มากนะ นั่นไง ห่างเกิน เอาเหมือนเดิมดีกว่า เออ อันนี้ไม่ได้เฉย โอ้ย อันนี้เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ อันนี้ โอ้ย ผ่านมาหลายด่านมาก อ้าว ไม่ใช่เหรอ โอ้โห ด่านนี้ฉันคง ไม่ผ่านแล้วมั้ง เมื่อกี้เกือบไม่รอด แต่ผ่านมาได้ ตอนนี้ก็มาด่านที่ 20 แล้วจ้า ไปกันต่อ ชึบ ชึบ ไปกันต่อจ้าอีหนู คือเราอยากจะบอกนะว่า แมปที่ไหนวะ แป๊บนะ อันนี้ 22 อันนี้ 21 อันนี้ 23 เฮ้ย 21 แล้วก็ 20 19 ใช่ปะ ไม่รู้อะ แบบนั้นแหละน่ะ ตรงนั้นน่ะ ที่มันให้เราเลือก คือมันโคตรยากแม่ มากแม่เลยอะ แบบบักแม่ วิ่งเพียงหัวกะโหลกอีกแล้ว คือยังไงก็ไม่ได้กินหรอก อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก แค่บันได ขึ้นไปแค่ล่องหนเท่านั้น มันยังไม่ได้ล่องหนเลย แต่มันแค่หายสับสูญจากชีวิตเราไป จากชีวิตคู่เนื้อ คู่รักคู่เนื้ออะไรสักอย่างเนี่ย โอ๊ย แต่เราอยากให้มันเป็นคู่รัก มากกว่า คู่ที่ถูกทิ้ง <laughs> ไปกันต่อค่ะ ใครที่แปลกนะว่าทำไมเสียงเราเป็นแบบนี้ อ๋อ ก็เพราะว่าคนที่แบบ ไม่ชอบเสียงคนอื่นอะไรแบบเนี้ย ที่ คนที่ดูช่องใครช่องนั้นอะ คุณ ไม่รู้จักเสียงนั้นอะ ว่าเสียงใครก็คือเขาโตไปเรื่อยๆไงทุกคนแล้วเขาอะก็อาจจะเสียงเปลี่ยนไปไงทุกคน เพราะเวลาเราโตขึ้นเราอาจจะเสียงเปลี่ยนไปใช่ไหมล่ะ แต่ FC เขาก็ยังกลับมาดูเหมือนเดิม ใช่ เพราะเขาชอบดูคลิปเราใช่ไหมล่ะ อุ๊ยน้องน่ารักมากเลยอะ อุ๊ย จะร้องไห้หรอ ขอโทษนะที่เหยียบอะแต่คงไม่อยากเหยียบหน้าตา ขอเหยียบแค่ตัวก็พอ ไม่อยากเหยียบหน้าตา สงสารเด็ก <laughs> สงสารเด็กอะ เผลอเหยียบหน้าตาไป เอาอีกแล้ว ผ่านเฉย อ้า โอ้ยโดนอีกแก้ว อันก็ อันนี้สิ อ๋อ อ๋อ มันสลับกันไปกันมาอะไรวันนี้ ไปกันต่อ ก็มันสลับกันไปกันมาถึงเป็นแบบนี้นะ โอ้โห แล้วนี่ก็งงเหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห หัวกระแทกตรงไหนวะเนี่ย หัวแตกแล้วมั้ง โอ้ย น้ำตาจะไหลเลยหัวกระแทก ยืนซื้อเบื่ออะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ไปละ เดี๋ยวก็จะผ่านแล้วเนี่ย ทำไมคุณเธอไม่ไปฮะ ถ้าคุณเธอไม่ไปแบบเนี้ย คุณเธอก็ไม่ต้องเล่นนะคะ ฉันหวังว่าคุณเธอจะไปนะคะ ไม่ใช่มายืนอย่างนี้ โอ้ my god หัวก็โลกอีกแล้ว ไป ไม่ต้องเหยียบ เชบเชบโอ๊ย ผลักฉันทำไมฮะ มีหน้ามาผลักคุณหญิง ใครเป็นคุณหญิงกันแน่วะ โอ๊ยอุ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 ๊ยหัวกระแทกเยอะ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่ 38 แล้วก็ 39 แล้วค่ะ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะมัน อันแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนสร้าง แมปเหมือนกันเลยนะเว้ย แต่มันแตกต่างกันมากกว่านะ มันแตกต่างกันมากกว่า อ่ะทุกคนก็พอแค่นี้ก่อนนะ 41 ก็พอ วันนี้เราก็จะให้ถึงด่าน 41 นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ